สวัสดี FC โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนอื่นมาสรุปผลงานทางบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับมาที่คู่ของราโยกับบายาโดลิดครับคู่นี้ราโยต่อไปที่1ลูกก็จบเกมราโยชนะไปได้1-0ก็คืนทุนครับคู่ของปารีสกับโมนาโกครับคู่นี้ก็กดไปที่สกอร์สูง3ลูกครึ่งก็จบเกมปารีสอัดโมนาโกไป3-0ก็อร่อยกันไปครับแล้วมาต่อที่โครงการชุดใหญ่ของโทนี่กันบ้างครับคู่ของซัมซันก็เอาชนะไปได้2-0สตอนก็เอาชนะไปได้2-1โปกอนก็เอาชนะไปได้ในสกอร์3-0สำหรับโครงการชุดใหญ่ของโทนี่ก็อร่อยกันไปเต็มคำครับ มาต่อที่โครงการชุดใหญ่ของโทนี่อีก1ชุดครับ ชามาเลตเอาชนะไปได้ในสกอร์2-0ดินาโมซาเกร็บก็กดไป3-0อันอาลีเจดดาก็กดไปอีก2-0สำหรับโครงการชุดใหญ่ของโทนี่ก็อร่อยกันไปเต็มคำอีกแล้วครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการรับแนวทาง VIP ครับก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีที่ Line @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัวครับ มาต่อกันที่สรุปผลงานหน้าช่อง YouTube กันเลยครับ ไปที่คู่ของไบเยิร์นมิวนิกกับเบรเมนครับคู่นี้ไบเยิร์นต่อไปที่2ลูกครึ่งก็จบเกมไบเยิร์นกดไป3-0โคโมกับยูเวนตุสครับคู่นี้ยูเวนตุสก็ต่อไปที่ราคาปปจบเกมยูเวนตุสอัดไป2-1ราโยกับบายาโดลิดครับคู่นี้ราโยก็ต่อไปที่1ลูกจบเกมราโยชนะไปได้1-0ก็เจ๋าไปครับคู่นี้ คู่ของน้องกับแบรสครับคู่นี้ออกมาราคาเสมอจบเกมแบรสเอาชนะไปได้2-0คู่ของปารีสกับโมนาโกครับคู่นี้ปารีสต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งจบเกมปารีสกดไป3-0คู่ของปอร์โต้กับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ก็ออกมาราคาเสมอครับจบเกมก็เสมอกันไป1-1ก็เจ๋ากันไปครับปิดท้ายที่คู่ของซัมซันกับฮาเตสปอร์ครับคู่นี้ซัมซันต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งจบเกมซัมซันอัดไป2-0ก็อร่อยกันไปครับ วันนี้ก็รับประทานกันไปเกือบเต็มกระดานอีกแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางดีๆก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ Line @by84 ตัวอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัว ก่อนจะไปรับฟังทัศนะของในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องโทนี่ของกันด้วยนะครับเดี๋ยวมารับฟังทัศนะของค่ำคืนนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างเจ้าบ้านโวล์ฟบวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโวล์ฟบวกลงเตะไปแล้ว20นัดชนะ8เสมอ5แพ้7ได้43เสีย35เก็บไป29แต้มรั้งอันดับ10ของลีกวิเลจอยู่ที่ 40% เลเวอร์คูเซ่นครับลงเตะไป20นัดเท่ากันครับชนะ13เสมอ6แพ้1ได้49เสีย27เก็บไปแล้ว45แต้มรั้งอันดับ2ของลีกวิเลจอยู่ที่ 15% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังที่เจอกันครับโวบวกเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไป 3 นัด นัดล่าสุดก็บุกไปโดนเลเวอร์คูเซ่นอัดไป 4 ประตูต่อ 3 ครับเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโวบวกครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับ1ประตูต่อ 1 เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง 2.6 ลูกครับเสียไป 1.7 ลูกต่อเกม แล้วมาดูผลงาน 5 นัดหลังของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับโคโลนไปครับ2ประตูต่อ 2 ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้ครับจบสกอร์สูงไปด้วยกันทั้งหมด 4 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง 2.4 ลูกครับเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโวบวกมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันมากถึง 6 รายครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปทั้งหมดด้วยกัน 3 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโวบวกจะมาในแผน 4-1-3-2 ตัวหลักอย่างอาร์นอนวันนี้ก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลางครับแล้วก็วันนี้ก็จะได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก4แอสซิสต์ส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอามูราครับที่ทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก6แอสซิสต์ ยืนคู่กับโจนัสวินก็ทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก3แอสซิสต์ส่วนทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 คู่กลางก็จะเป็นอเล็กกราเซียยืนคู่กับชาก้า เจเรมี่ฟริปงก็จะคอยลากเลื้อยอยู่ทางกาบขวา หน้าเป้าวันนี้อลองโซก็จะเลือกใช้งานบอนิเฟสผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นครับก็จะเป็นพาทริกชิกทำไปแล้ว 14 ประตูจาก 17 นัดที่ลงเล่นมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครองบอลไปอยู่ 79% ครับยิงไปทั้งหมด 20 ครั้งเข้ากรอบไป 7 ครั้งโวบวกครองบอลไปแค่ 21% ครับยิงไปทั้งหมด 9 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง จบเกมเลเวอร์คูเซ่นก็เอาชนะไปได้ในสกอร์3-4ครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.83 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จากผลงาน 3 นัดล่าสุดที่เจอกันครับโวบวกก็แพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปทั้ง 3 นัดรวด เลเวอร์ก็กดรวมกัน 3 นัดไป 8 ประตูครับทางฝั่งโวบวกก็ทำคืนได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นส่วนเกมในบ้านล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับเลเวอร์ครับก็โดนเลเวอร์บุกมาอัดไปอีก2-1 ไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเป็นเกมที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับก็โดนเลเวอร์เก็บชัยชนะไปทั้งหมดแล้วยิง 3 เกมหลังของโวบวกครับก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะจากโวบวกไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่เลเวอร์บุกมาชนะ3-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับ มาต่อที่คู่ที่ 2 ครับระหว่างเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดดอร์ทมุนด์ลงเตะไปแล้ว 20 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 36 เสีย 34 เก็บไปแล้ว 29 แต้มรั้งอันดับ 11 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 40% สตุตการ์ดลงเตะไปแล้ว 20 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ 37 เสีย 30 เก็บไปแล้ว 32 แต้มรั้งอันดับ 5 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 45% มาดูที่สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน ดอร์ทมุนด์ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ให้กับทางสตุตการ์ดไป 4 นัดรวดนัดล่าสุดก็บุกไปโดนสตุตการ์ดอัดอีก 5-1 5 นัดหลังก็ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้ครับจบสกอร์สูงไป 2 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปอัดไฮเดรแฮมถึงถิ่นได้ครับ2-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.8 ลูกเสียไป 2 ลูกต่อเกมส่วนผลงาน 5 นัดหลังของสตุตการ์ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดสตุตการ์ดก็เปิดบ้านเอาชนะเอาบวกไปได้ครับ1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียไป 1.3 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายแล้วก็ติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 รายส่วนผู้มาเยือนอย่างสตุตการ์ดครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันถึง 7 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับจะมาในแผน 4-2-3-1 คู่กลางวันนี้จะเป็นพาสคาโกสยืนคู่กับซาบิเซอร์ หน้าเป้าวันนี้ก็ยังคงเป็นกีรัสซี่เหมือนเดิมส่วนทางฝั่งของสตุตการ์ดครับวันนี้จะมาในแผน 4-4-2 สติลเลอร์ก็จะเป็นตัวหลักในแดนกลางครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็น นิโกเทมันเดอร์ยืนคู่กับเดนิสอุนดัฟ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของดอร์ทมุนด์ก็จะเป็นไซอูกิรัสซี่ครับตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 9 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับดอร์ทมุนด์ครองบอลไปอยู่ 48% ยิงไปทั้งหมด 7 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งสตุตการ์ดครองบอลไปเหนือกว่าเล็กน้อยครับ 52% ยิงไปทั้งหมด 17 ครั้งเข้ากรอบไป 9 ครั้งจบเกมสตุตการ์ดก็เปิดบ้านอัดดอร์ทมุนด์ไปครับ5-1 เกมนี้ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.87 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับช่วง 5 นัดหลังก็เป็นทางฝั่งของสตุตการ์ดครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดแต่ถ้าพูดถึงผลงาน 4 นัดหลังของสตุตการ์ดครับก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็อีก 3 นัดที่เหลือก่อนหน้านั้นก็แพ้ไปทั้ง 3 นัดรวด ส่วนดอร์ทมุนด์3นัดหลังนี่ก็ยังไม่แพ้เลยครับเสมอ 1 แล้วก็ชนะไป 2 โดย 2 นัดล่าสุดนี่ก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 นัด นัดล่าสุดที่ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านครับก็เอาชนะชัคตาร์โดเนตไปได้ครับ3-1 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับส่วนนัดล่าสุดที่สตุตการ์ดเล่นเป็นเกมเยือนเขาก็บุกไปพ่ายให้กับไมนซ์ 05 ไป2-0 ก็ฟอร์มออกทะเลไปถึง 3 นัดรวดด้วยกันครับสำหรับสตุตการ์ด แล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนดอร์ทมุนด์ครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับเขาแน่นอนครับแล้วยิง 3 นัดดอร์ทมุนด์ก็งัดฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้ครับโทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์น่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางฝั่งของสตุตการ์ดไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับระหว่างเจ้าบ้านมึนเส้นกลัดบักเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตครับกลัดบักลงเตะไปแล้ว 20 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 8 ได้ 32 เสีย 30 เก็บไปแล้ว 30 แต้มรั้งอันดับ 7 ของลีก win rate อยู่ที่ 45% แฟรงก์เฟิร์ตลงเตะไปแล้ว 20 นัดเท่ากันครับชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 45 เสีย 27 เก็บไปแล้ว 38 แต้มรั้งอันดับ 3 ของลีก win rate อยู่ที่ 55% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันครับ กลัดบักไม่สามารถเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไป 2 ประตูต่อ 1 เก็บเรทราคาไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็จบไปที่สกอร์ต่ำทั้งหมด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของมึนเส้นกลัดบักครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดกลัดบักก็สามารถบุกไปเอาชนะสตุ๊ตการ์ดได้ถึงถิ่นครับ2 ประตูต่อ 1 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสียไป 1.8 ลูกต่อเกม ส่วนผลงาน 5 เกมหลังของแฟรงก์เฟิร์ตครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโวล์ฟบวกไป 1 ประตูต่อ 1 ครับเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกเสียไป 1.4 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกลัดบักก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกัน 5 ราย ส่วนทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 4 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านกลัดบักจะมาในแผน 4-2-3-1 ตัวหลักอย่างสตูเกอร์ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นทีมไคลเดียนครับที่ทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 เกอร์เซ่ก็จะเป็นตัวหลักในเกมรุกครับก็ทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเอกิเตเก้ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับก็จะเป็นฮิวโก้อิกิเตเก้ครับตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 11 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับกลัดบักก็ครองบอลไปอยู่ 60% ยิงไปทั้งหมด 19 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับครองบอลไปน้อยกว่า 40% ยิงไปทั้งหมด 14 ครั้งเข้ากรอบไป 7 ครั้ง จบเกมแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะไปได้ในสกอร์2-1 ครับมาดูที่ราคาต่อรองวันนี้ เปิดมาที่ราคาเสมอฝั่งผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.85 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ก็จากผลงานที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดครับกลัดบักก็เอาชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็จบผลเสมอกันไป 4 นัดแล้วอีก 5 นัดก็เป็นทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับที่เก็บชัยชนะไป ครั้งสุดท้ายที่กลัดบักเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ก็ต้องย้อนกลับไปปี 2021 นู้นเลยครับ หลังจากนั้นที่เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ ทำผลงานได้ดีสุดในบ้านตัวเองก็ทำได้แค่เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตไป1-1 แล้วยิงฟอร์มช่วงหลังนี้ก็มาสะดุดอีกครับ 5 นัดหลังนี้ก็แพ้ไปถึง 3 นัดรวดก่อนที่จะมาชนะ 2 นัดหลังนี้เองสำหรับกลัดบัก ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับ 7 นัดหลังนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เสมอ 2 แล้วก็หลุดแพ้ให้กับโรม่าไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้ววันนี้จะบุกไปเยือนกลัดบักครับโทนี่มองว่าก็ไม่น่าจะเหนือบากกว่าแรง ดูไปแล้วก็น่าจะเป็นบอลแพ้ทางกันเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้โทนี่มองว่าวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะได้ในสกอร์1-0ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับมาต่อกันในคู่ที่ 4 ไปที่กัลโช่ซีเรียอิตาลีกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านเวโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตา เวโรนาลงเตะไปแล้ว 23 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 14 ได้ 26 เสีย 48 เก็บไปแล้ว 23 แต้มรั้งอันดับ 13 ของลีก win rate อยู่ที่ 30.4% อตาลันตาลงเตะไป 23 นัดเท่ากันครับชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 49 เสีย 26 เก็บไปแล้ว 47 แต้มรั้งอันดับ 3 ของลีก สถิติ Head to Head 5 นัดหลังที่เจอกันครับเวโรนาไม่สามารถเอาชนะอตาลันตาได้เลยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอเท่านั้นครับเสมอไปที่ 1 นัดแล้วก็อีก 4 นัดที่เหลือก็เป็นทางฝ่ายของอตาลันตาครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนัดล่าสุดเวโรนาก็บุกไปโดนอตาลันตาถล่มเละครับไส้แตกกันเลยทีเดียว6-1 เก็บเรทราคาไปได้เพียงแค่ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของเวโรนาครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะมอนซาได้ครับ1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่เพียงแค่ 0.9 ลูกกับเสียไป 1.6 ลูกต่อเกม แล้วมาดูผลงาน 5 นัดหลังของอาตาลันตาครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดพลาดท่าเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญาไป1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไป 1.2 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้านเวโรนาครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 รายแล้วก็มีติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 รายส่วนผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตามีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 6 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเวโรนาครับจะมาในแผน 3-4-1-2 คู่หน้าจะเป็นซายิงคู่กับโมสเคราส่วนทางฝั่งของอาตาลันตาครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-1-2 คู่หน้าจะเป็นเดอเคสแลยืนคู่กับเลเตกี นักเตะที่น่าจับตามองของอาตาลันตาครับก็จะเป็นมาเตโอเรเตกี ตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 16 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเวโรนาครองบอลไปเพียงแค่ 31% ครับยิงไปทั้งหมด 4 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้ง อาตาลันตาครองบอลไปมากถึง 69% ครับยิงไปทั้งหมด 19 ครั้งเข้ากรอบไป 10 ครั้ง จบเกมอาตาลันตาก็อัดเวโรนาไปไส้แตก6-1 ครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับอาตาลันตาต่อไปที่ราคา 1 ลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.88 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3ก็จากผลงานที่เจอกันมาครับ5นัดหลังเวโรนาก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากอาตาลันตาได้เลยครับแพ้ไปทั้ง 4 นัดรวดแล้วก็ทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอไป2-2 เท่านั้น นัดล่าสุดที่เวโรนาเล่นในถิ่นของตัวเองครับก็โดนอาตาลันตาบุกมาอัดถึงถิ่น1-0 แล้ววันนี้เวโรนาก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาอีกครั้งแต่ด้วยสภาพทีมกระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับคาดว่าทางฝั่งของอาตาลันตาน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือเวโรนาไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-0ครับโทนี่เขาเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตาครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการรับแนวทาง VIP ก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ Line @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัวครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ครับเจ้าบ้านเอมโปลีเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ AC มิลานครับเอมโปลีลงเตะไปแล้ว 23 นัดชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 10 ได้ 22 เสีย 33 เก็บไปแล้ว 21 แต้มรั้งอันดับ 16 ของลีก win rate อยู่ที่ 17.4% เอซีมิลานลงเตะไป 22 นัดน้อยกว่า 1 นัดครับชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 5 ได้ 33 เสีย 24 เก็บไปแล้ว 35 แต้มรั้งอันดับ 8 ของลีก win rate อยู่ที่ 40.9% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเอมโปลีไม่สามารถเก็บชัยชนะจากเอซีมิลานได้เลยครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 นัดล่าสุดก็บุกไปโดนเอซีมิลานอัดไป 3-0ครับเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด แล้วผลงาน 5 นัดหลังของเอมโปลีก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เช่นกันครับเสมอไป 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดก็บุกไปโดนยูเวนตุสอัดไปอีก 4-1ครับเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไป 2.1 ลูกต่อเกมเอซีมิลานครับ 5 นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเอซีมิลานก็เปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปได้ครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสียไป 1.3 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเอมโปลีครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันถึง8 รายแล้วก็มีติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 รายส่วนผู้มาเยือนเอซีมิลานมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 3 รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเอมโปลีจะมาในแผน 3-4-2-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นโคลัมโบครับส่วนทางฝั่งเอซีมิลานวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 ตัวหลักในเกมรุกวันนี้ก็จะมีพูลิซิกและก็แทมมี่อับบาฮัม ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเอมโปลีครับก็จะเป็นเอสโปซิโต สถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเอมโปลีครองบอลไปอยู่ 44% ยิงไปทั้งหมด 9 ครั้งไม่เข้ากรอบเลยสักครั้งครับเอซีมิลานครองบอลไปอยู่ 56% ยิงไปทั้งหมด 20 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง จบเกมเอซีมิลานเอาชนะไปได้3-0ครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับเอซีมิลานต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายที่ 1.03 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเอซีมิลานครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมด แล้วผลงานช่วงหลังของเอซีมิลานก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับ5นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้ววันนี้จะได้บุกมาเยือนในถิ่นของเอมโปลีครับซึ่งเอมโปลีผลงานก็ย่ำแย่เหลือเกินครับเก็บชัยชนะครั้งสุดท้ายได้ตอนปี 2024 ครับช่วงต้นเดือนธันวาก็บุกไปเอาชนะเวโรนาไปได้ครับ หลังจากนั้นมาอีก8นัดที่เหลือครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง6นัด โทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะต้านทางฝั่งของเอซีมิลานไว้อยู่ครับคาดว่าเอซีมิลานจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้ถ้าไม่2ก็3-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 6 ครับไปที่ลาลิกาสเปนกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาครับบิลเบาลงเตะไปแล้ว 22 นัด ชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 3 ได้ 33 เสีย 20 เก็บไปแล้ว 41 แต้มรั้งอันดับ 4 ของลีก win rate อยู่ที่ 50% คิโรนาลงเตะไปแล้ว 22 นัดเท่ากันครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 9 ได้ 31 เสีย 30 เก็บไปแล้ว 31 แต้มรั้งอันดับ 7 ของลีก win rate อยู่ที่ 40.9% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันแอตเลติกบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แพ้ให้กับทางฝั่งของคิโรนาไป 3 นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับคิโรนาถึงถิ่นครับ2-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของบิลเบาครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดบิลเบาก็บุกไปเสมอกับเบติสไปครับ2-2 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสียไป 1.5 ลูกต่อเกม ส่วน 5 นัดหลังของคิโรนาครับก็อาการหนักครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับ 4 นัดก่อนหน้านั้นก็แพ้ไป4ทั้ง 4 นัดรวดกันนัดล่าสุด เปิดบ้านเอาชนะลาสพามัสไปได้ครับ2-1 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัด จบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกเสียไป 1.4 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของบิลเบาครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ 4 รายส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนคิโรนาไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นโกเมสครับทำไปแล้ว 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ส่วนทางฝั่งของคิโรนาครับวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 ดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็จะเป็นตัวหลักในแดนกลางครับทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาก็จะเป็น ซันเซ็ตวันนี้ก็จะคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกอยู่แดนกลางครับทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์สถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ แอตเลติกบิลเบาครองบอลไป 35% ครับยิงไปทั้งหมด 13 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้งคิโรนาครองบอลไปเหนือกว่าครับ 65% ยิงไปทั้งหมด 14 ครั้งเข้ากรอบไป 6 ครั้ง จบเกมคิโรนาก็เอาชนะไปได้ครับ2-1 ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายที่ 0.90 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติการเจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งของคิโรนาครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า แต่ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของคิโรนาก็ไม่ไหวเอาเหมือนกันครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวแพ้ไปมากถึง 4 นัดด้วยกัน แล้ววันนี้จะต้องบุกมาเยือนแอตเลติกบิลเบาครับซึ่งทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดจาก 5 นัดเสมอไป 2 แล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นสำหรับบิลเบา ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของแอตเลติกบิลเบาครับแล้วยิงผลงานในบ้านครับ 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 นัดเสมอ 4 หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ยิงได้มากถึง 16 ประตูและก็เสียไปเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้น แล้ววันนี้ก็จะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆของตัวเองโทนี่มองว่าก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากครับที่จะเปิดบ้านอัดคิโรนาได้ ยิงฟอร์มช่วงหลังของคิโรนาเป๋ๆอยู่ด้วยครับและวันนี้ก็จะต้องเล่นเป็นเกมเยือนอีกโทนี่มองว่าบิลเบาก็น่าจะเปิดบ้านเช็คบิลคิโรนาไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-1ครับโทนี่เขาเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 7 ครับระหว่างเจ้าบ้านลาสพามัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับลาสพามัสลงเตะไปแล้ว 22 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 11 ได้ 27 เสีย 36 เก็บไปแล้ว 23 แต้มรั้งอันดับ 15 ของลีก win rate อยู่ที่ 27.3% บียาร์เรอัลลงเตะไป 22 นัดเท่ากันครับชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 5 ได้ 44 เสีย 33 เก็บไปแล้ว 37 แต้มรั้งอันดับ 5 ของลีก win rate อยู่ที่ 45.5% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันลาสพามัสเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แพ้ให้กับบียาร์เรอัลไป 3 นัด นัดล่าสุด บุกไปแพ้ให้กับบียาร์เรอัลถึงถิ่นครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัด จบสกอร์สูงไป 4 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของลาสพามัสครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เสมอไป 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดพลาดท่าบุกไปแพ้ให้กับคิโรนาถึงถิ่นครับ2-1 ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป 4 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูก เสียไป 1.6 ลูกต่อเกม ส่วน 5 นัดหลังของบียาร์เรอัลครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดบียาร์เรอัลเปิดบ้านถล่มบายาโดลิดไปกับ5-1 เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.9 ลูกเสียไป 1.3 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 6 ราย แล้วก็ติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 2 ราย ส่วนผู้มาเยือนครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ 3 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านลาสพามัสจะมาในแผน 4-5-1 ตัวหลักอย่างโรดริเกสวันนี้ก็จะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับ และวันนี้ก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลางครับ ส่วนหน้าเป้านี่ก็จะเป็นซิลวาทำไปแล้ว 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ บียาร์เรอัลครับวันนี้จะมาในแผน 4-4-2 คู่หน้าจะเป็นเปเรสยืนคู่กับโมเรโน ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งบียาร์เรอัลครับก็จะเป็นอาโยเซ่เปเรสทำไปแล้ว 9 ประตู สถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ ลาสพามัสครองบอลไปอยู่ 58% ครับยิงไปทั้งหมด 7 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งบียาร์เรอัลครองบอลไปอยู่ 42% ยิงไปทั้งหมด 20 ครั้งเข้ากรอบไป 7 ครั้ง จบเกมบียาร์เรอัลก็เก็บชัยชนะไปครับ3-1 ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับบียาร์เรอัลต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.94 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับบียาร์เรอัลเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า แต่นัดล่าสุดที่บียาร์เรอัลบุกมาเยือนลาสพามัสก็โดนลาสพามัสกดไป3-0 ส่วนผลงาน 5 เกมหลังก็ถือว่าลาสพามัสครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย ส่วน 5 นัดหลังของบียาร์เรอัลก็เก็บชัยชนะไป 3 นัด ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งบียาร์เรอัลครับทำผลงานได้ดีกว่า ปัญหาหลักของลาสพามัสครับก็จะมีเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บไปค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ตัวหลักก็มาติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 2 ราย วันนี้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงครับแต่ก็น่าจะตั้งเกมรับเต็มกำลังแล้วครับโทนี่มองว่าวันนี้ลาสพามัสไม่น่าจะถึงขั้นกับแพ้คาบ้านครับซึ่งขุมกำลังของตัวเองก็ไม่พร้อมคาดว่าน่าจะขอแค่ 1 แต้มก็เพียงพอแล้วครับโทนี่มองว่าคู่นี้น่าจะไปจบอยู่ที่เสมอกันไป1-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านลาสพามัสครับ มาปิดท้ายกันที่คู่ที่ 8 ครับบิ๊กแมตช์ของลาลิก้าสเปนระหว่างเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับเรอัลมาดริดลงเตะไปแล้ว 22 นัดชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ 3 ได้ 50 เสีย 21 เก็บไปแล้ว 49 แต้มรั้งจ่าฝูงของลีกวิลเลจอยู่ที่ 68.2% แอตเลติโกมาดริดครับลงเตะไป 22 นัดเท่ากันครับชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 2 ได้ 37 เสีย 14 เก็บไปแล้ว 48 แต้มรั้งอันดับ 2 ของลีกวิลเลจอยู่ที่ 63.6% ก็ไล่ตามหลังมาดริดมาเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นครับสำหรับแอตเลติโกมาดริด สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดครับจบไปที่ผลเสมอกันไป 1 นัด แล้วอีก 1 นัดที่เหลือก่อนหน้านั้นเป็นทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปในสกอร์3-1 เรอัลมาดริดก็ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้ครับจบสกอร์สูงไป 3 นัด ส่วนผลงาน 5 เกมหลังของเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดแพ้ 1 นัดล่าสุดมาดริดบุกไปเอาชนะทางฝั่งของเลกาเนสได้ครับ3-2 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง 3 ลูกครับเสียไป 1.2 ลูกต่อเกม แอตมาดริดครับ 5 นัดหลังก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดเกตาเฟ่ไปไส้แตกกับ5-0 เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.2 ลูกเสียไป 0.5 ลูกต่อเกมเท่านั้น รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ 5 รายครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 2 ราย แล้วก็มีติดโทษแบนเพิ่มไป 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดจะมาในแผน 4-2-3-1 กูตัวก็ยังคงเป็นผู้รักษาประตู คู่กลางก็จะเป็นวานเวลเดยืนคู่กับคาบาลอสส่วน 3 ประสานในรุกก็จะมีวานิซิอุสเบริงแฮมแล้วก็โรดิโกส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็ยังคงเป็นเอ็มบัปเบ้เหมือนเดิม ทางฝั่งของแอตมาดริดครับวันนี้จะมาในแผน 5-2-3-1 คู่กลางจะเป็นโคเก้ยืนคู่กับบาริออส 2 ตัวรุกวันนี้น่าสนใจเขาจะเป็นอัลวาเรสยืนคู่กับ บันดินี่ซามิโอเน่ครับลูกชายของเดโก้ซามิโอเน่วันนี้ก็จะได้ลงเป็น 11 ตัวจริงครับแล้วส่วนหน้าเป้านี้ก็จะเป็นโซลอส ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเรอัลมาดริดจะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเบ้ตอนนี้ก็ทำไปแล้วอยู่ 15 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดก็จะเป็นอองตวนกริสมันวันนี้ก็คงจะได้นั่งมานั่งสำรองไปก่อนครับมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเรอัลมาดริดครองบอลไปอยู่ 49% ยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้งแอตมาดริดครองบอลไปอยู่ 51% ยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้งราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.86 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับส่วนใหญ่จะไปจบที่ผลเสมอกันซะมากกว่า ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับสมกับเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของลีกสูงสุดของสเปนครับคู่นี้ โทนี่มองว่าสำหรับคู่นี้ในค่ำคืนนี้ก็คงจะซัดกันเดือดน่าดูครับ ถ้าฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะครับก็ยังคงได้ครอบครองจ่าฝูงต่อไป แต่ถ้าเป็นทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดชนะก็จะเปลี่ยนผู้ของจ่าฝูงเป็นแอตเลติโกมาดริดขึ้นแทนครับคะแนนก็จะกลับขึ้นมานำอยู่ 2 คะแนน มาดูที่ผลงานในบ้านของเรอัลมาดริดครับ 10 นัดชนะไป 9 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นยิงได้มากถึง 28 ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 10 ประตู ส่วนเกมเยือนของแอตมาดริดครับ 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ได้ 14 เสียไป 7 เกมนอกบ้านของแอตมาดริดก็มีหลุดให้เห็นกันค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ทำประตูได้ไปค่อนข้างน้อยครับ 10 ประตูทำได้เพียง 14 ประตูเท่านั้น แต่วันนี้จะต้องบุกมาเยือนทีมอย่างเรอัลมาดริดครับโทนี่มองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ในถิ่นของเรอัลมาดริดโทนี่มองว่าคู่นี้น่าจะไปจบอยู่ที่มาดริดครับเอาชนะไปได้ในสกอร์ 3-2 ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ 8 คู่ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวโทนี่จะมาสรุปให้ดูกันอีกทีนึงครับว่ามีอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่คู่ของโวล์ฟสบวร์กกับเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้ก็เลือกไปที่ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นดอร์ทมุนด์กับสตุ๊ตการ์ทครับคู่นี้โทนี่ก็เลือกไปอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ กลัดบัคกับแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้ก็เลือกไปอยู่ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ต เวโรนากับอาตาลันตาก็เลือกอยู่ฝั่งอาตาลันตาเอมโปลีกับเอซีมิลานครับก็เลือกอยู่ฝั่งเอซีมิลาน แอตเลติกบิลเบากับคิโรนาครับคู่นี้ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับลาสพามัสกับบียาร์เรอัลคู่นี้ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านลาสพามัสครับคู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดก็เลือกไปอยู่ฝั่งเรอัลมาดริด สรุปแนวทางไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ 8 คู่ในค่ำคืนนี้ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการแนวทาง VIP เพิ่มเติมครับก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ Line @by84 ตัวอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84 ตัวสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ